ใช่เร็วๆนี้ก็เร็วที่สุดก็26 27นี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับ WarismConcert นะครับก็มี บัตรก็ขายไปแล้วนะครับก็มาเจอกันได้แต่ว่าบัตรไลฟ์ยังมีอยู่ใครที่สนใจนะครับก็สามารถดูไลฟ์ได้ทั้ง2วันเลยนะครับ
มาต่อที่หนุ่มหล่อคนนี้นะคะวอร์วนรัตน์นะคะพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยวแล้วนะคะเขาบอกว่าโอ้โหอยากจะไปซ้อมนะจนถึงวินาทีสุดท้ายนะเพราะว่าอยากออกมาให้ดีที่สุดที่สำคัญอัปเดตเรื่องของการทุ่มงบซื้อบ้าน10
ค่ะ ค่ะ
ล้านบาทด้วยเป็นอย่างไรไปฟังค่ะ
โอ้ ค่ะ
ใช่เร็วๆนี้ก็เร็วที่สุดก็26 27นี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับ WarismConcert นะครับก็มี บัตรก็ขายไปแล้วนะครับก็มาเจอกันได้แต่ว่าบัตรไลฟ์ยังมีอยู่ใครที่สนใจนะครับก็สามารถดูไลฟ์ได้ทั้ง2วันเลยนะครับซ้อมอะไรครบหมดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดถามผมอะผมยังอยากซ้อมอีกซ้อมไปเรื่อยๆจนวันสุดท้ายที่จะมีโอกาสได้ซ้อมอะเพราะว่าผมอยากให้มันดีที่สุดรอดูดีกว่า
อ่ะ
รอดูดีกว่าพูดอะไรมากไม่ได้
อาจจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์สำหรับแขก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆก็ไม่รู้จะ เกิดอะไรขึ้นเลยด้วยซ้ำเพราะว่าโปรดิวเซอร์ของผมนะครับ พี่อั๋นพี่โก้นะครับก็ไม่รู้จะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรหักมุมผมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็รอดูในงานนะฮะ มันก็สบายมันกลับไปก็เจอหมาเจอพ่อแม่เจอพี่น้องอะไรมันก็เป็นได้ทำกิจกรรมได้มากขึ้นเพราะว่าผมมาอยู่กรุงเทพ 3-4 ปีแล้วอะไม่ได้กลับบ้านแล้วจนพ่อแม่ต้องมาหาที่คอนโดมัน
ค่ะ
ก็เล็กไปสำหรับ5คนอะไรเงี้ยพอมีบ้านแล้วมันก็มีกิจกรรมอะไรให้ทำดูทีวีกินข้าวอะไรกันก็รู้สึกว่าดีแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้ ก็โอเคมากเลยเยี่ยมมากๆเลยครับไม่บอกหรอก
เอ้ย
เพราะว่าเราก็ตอนแรก
อ่ะเป็นหลักเป็นหลัก
เป็นหลัก
หลัก7 8 9อะไรอย่างเงี้ย
10 ล้านคือ8 หลัก
แปดเออ10 ล้านคือแปดหลัก
แปดไหมวอ
อย่างพี่วอลต้องเก้าหลักแล้วล่ะ
ฮะ ไม่
จริงเหรอ
<laughs> ฮะ ประมาณ
เก้าหลัก
เฮ้ยไม่ใช่โอ้9หลักคือ ไม่
แปดหลัก
8 หลักก็คือประมาณ10
อะไรฮะ
10 ล้าน
ล้าน
ใช่ครับ
10 ล้านบวกเนาะ
10 ล้าน
ใช่ๆเพราะว่ามันได้ใช้งานจริงแล้วก็อยู่จริงอะครับ
ค่ะ
เราก็เลย น่าจะแบบเอาความสบายของทุกคนมันไม่มีมันมีแต่สิ่งที่จำเป็นถ้าเกิดจำเป็นในตอนนั้นก็ต้องมีอะครับตอนนี้ก็คือ มันครบองค์ประกอบของชีวิตแล้วอะเรามี <laughs> กินมีที่อยู่ที่พักอาศัยที่ดีได้อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันดีแล้วแล้วถ้าเกิดในอนาคตเรา ขาดอะไรอีกหรือว่ามันจำเป็นต้องมีอีกเราก็มีตรงนั้นตอนนี้ก็แบบวางรากฐานอะไรเฉยๆครับ
นี่เลยนะคะก็เรียกได้ว่าเราได้เห็นแล้วนะเพราะว่าให้สัมภาษณ์ก่อนที่คอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นนะคะพอคอนเสิร์ตจัดขึ้นไปเต็มที่มากๆหลายคนอินและสนุกมากๆเลยนะคะกับคอนเสิร์ตนี้คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าหนุ่มวอร์เนี่ยไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังจริงๆ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะด้วยความที่แฟนคลับเขาล้นหลามมากทีเดียวนะคะก็บอกเลยว่าแฟนคลับอิ่มใจปลื้มใจกันสุดๆเลยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตนี้เนาะ
ใช่ค่ะ